ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ มะระยายแมวก็ได้สองเดือนแล้วเนาะ มื้อนี้วันที่ สิบสามกรกฎาคมค่ะ ยายแมวปลูกวันที่สิบสามพฤษภาเนาะ มื้อนี้ได้ได้สองเดือนแล้วก็เก็บมา หลายงวดแล้วเนาะ ยายแมวหามาเบิ้ง มื้อแรงนี่ก็เก็บ ค่ะเพราะว่า แต่ยายแมวว่ามีเวลาเนาะที่จะถ่ายให้เบิ้งฟ้า เบิ้งมากนะ ก็มาหดน้ำ เบิ่งความดก ยายแมวปลูก พันวสันต์ค่ะ พันวสันต์เนาะ อันนี้มาก นี่ก็เป็นมากเบอร์รองเนาะเนี่ยได้คืบกลัวๆแต่ ร่องน้ำไอ้อย่างมันก็ใหญ่พอเก็บแล้วค่ะเนี่ย เบิ่งร่องน้ำนี่มันก็สิตื้นเนาะ พอเก็บค่ะ เบิ่งทางนี้ เป็นตั้งแต่ข้างล่าง เอออันนี้เป็นเบอร์เบอร์ดีเนาะหนึ่งเบอร์ พันวสันต์ ยายแมวก็ใส่ปุ๋ยสุด สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดกับปุ๋ยอินทรีย์เนาะผสมกัน ห้ามื้อใส่ครั้งหนึ่งค่ะค่ะ ยายแมวหดน้ำเนาะ หดน้ำ เว้นมื้อบางครั้งก็หดถ้าแดดหลายๆก็หดทุกมื้อเลยค่ะ นี่พันวสันต์ใหญ่แล้วครับดู กำ นี่ได้คืบ คืบกลัวๆค่ะนี่ พอเก็บแล้วเนาะเบิ้ง มุ่งใดพอเก็บ ของเบิ้งร่องน้ำนี่มันตื้นลงมันขึ้นค่ะเนี่ยอย่างอย่างมากนี่บ่พอเก็บเนาะนี่ ร่องน้ำยังลึกอยู่ค่ะเนี่ย นี่ตรงอันนี้ก็พอจับจับมากน้อยอย่างเงี้ยค่ะลงมาเนี่ยบ่ให้มัน บ่ให้มันค้างอยู่เฮิงๆเนาะ นี่นี่โอ้เห็นบ่เนี่ย มากมันยองอะ เราก็ต้องต้องคอยจับลงค่ะ นี่มากหนึ่งอันนี้ก็ต้องเอาลง มากนี่ก็หอเก็บแล้วเนาะ โอ้แถวนี้กระดก เป็นบางแถวเนาะบางแถวตายไล่กะ บ้านมากบ้านใหญ่อันนี้ ทางแถวนี้บ่ใครตาย ก็มากใหญ่ดีอยู่ค่ะ โอ้นี่มาก ยาวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวสิ ท้ายให้เบิ่งวิธีใส่ถุงอีกเนาะ มือแรงนี่นะคะเก็บอ่ะ แต่ตอนเก็บนี่จากสีฟ้าน้ำฟ้าน้ำฝนบ่สิหันได้ท้ายให้เบิ่งบ่ โอ้มังนี่กะ เบิ่ง ความยาว ประมาณ เก็บสามสิบเซนนะคะลองดู ก็พอสองคืบเนาะ ต้นเพกาต้นมักลิ้นไม้เนาะค่ะนี่เห็นป่ะ แหน่งออกมาก็ค่อย เอาริแหน่งมันค่ะเนี่ย แม่พาไปเบิ่งระบบน้ำเนาะ นี่ทางนี้ก็บ่ใคร มากบ่ใครเป็นเท่าใดเพราะว่า แถวนี้ซ้ำค่ะ มันจะจะหาเป็นมากน้อยเนาะหลายอยู่ มากใหญ่บ่ใครมี โอ้มาเห็นบ่ มากนี่ อันนี้เป็นเบอร์รองเนาะค่ะมันสั้น ใหญ่อยู่แต่หากมันสั้นเนี่ย คือพวกกลัว ระบบห้าหู สายน้ำพุงห้าหูมีปีกเนาะที่ปีกมันนะ บ่ให้กันมันพลิกค่ะ ใช่ไหมว่า มันบ่พอน้ำก็เลยหดทุกมือค่ะเพราะว่าแดด ฝนบ่ตกมาสี่ห้ามือแล้วค่ะบ้านยายแมวเนาะ โอ้ย ตกดีอยู่ แถวนี้ดกค่ะ ใกล้ที่จอดกันหมดแล้วเนาะเบิ่ง โอ้ มากนี่ยาวแท้ เบิ่งค่ะ แม่วัดให้เบิ่งเนาะ สองคืบค่ะเบิ่ง โอ้มากนี่ กายเครื่องโลโลคุณนะคะเนี่ย งามงาม มากนี่งามกว่ามู เนาะ โอ้คืบก็ สองคืบค่ะเนี่ย เบิ่งวัดเบิ่ง เออ ซอกไอ้แมว เด เดซอกหนึ่งค่ะ เห็นบ่ อืมยาวจังอันเนี้ย ยายแมวก็ผสมยายืดพร้อมเด้อ งอก็ได้โลสิบบาทถุงละห้าสิบค่ะ มักอัน งามนี่ ห้าโลเขาขายอยู่ที่ร้อย ร้อยยี่สิบค่ะโอ้นี่พอเก็บแล้วน้องแมลงนี่ก็เก็บ นี่พอเก็บแล้ว นี่คือกลัวๆค่ะ พอเก็บหมดแล้วเนาะ คือสิได้หลายอยู่ข้างวัดเนี่ย เบิ่ง ค่ะนี่ก็เป็นนี่บอก ยอดมันแตกมาไหมนะคะก็ต้องเก็บขึ้นเนาะ เก็บขึ้นแล้วก็เอา ขัด ใส่ด่างอันนี้เห็นบ่อันนี้ยอดตก เขาก็ต้องจับขึ้นค่ะต้อง จับขึ้นทางเทิงเนาะ กระจายให้มันเต็มด่างเขาทางเทิงค่ะ เห็นหมดเนี่ยยอดมันนะเนี่ย นี่ก็ต้องเอาขึ้นคือกันค่ะ มือเดียวเนาะ นี่ เราก็สำรวจเบิ้งเลยค่ะนะถ้า ยอดทางข้างตกบ่อ มีมากน้อย มันติดยวงเฮิงบ่อเนี่ยเห็นบ่ เราต้องคอยเบิ้งค่ะเพราะว่าถ้า ตกลงมามากมันก็สิห้อยแล้วก็ยอด ยอดมันก็สิน้อยมากก็สิน้อยค่ะ เราก็ต้องจับขึ้นเนาะ จับไว้ยองเฮิงๆเลยค่ะ นี่ มากมันก็ยองอยู่แบบนี้นะคะเราก็ต้อง จับเอามากมากมันลงเนาะ ให้มันห้อย ห้อยมากรูปทรงมันจะค่อยที่งามเนาะแบบนี้มากก็สิตรงงาม ก็เวลามันใหญ่ขึ้นมามันก็สิงามค่ะเนี่ย บึ้งผิว ผิวก็เป็นมัน งามค่ะ เอ๊ะ ค่ะความดกบึ้งมาขอเก็บเมื่อแรงนี่แมวที่เก็บค่ะเนี่ย นี่บึ้งร่องน้ำมันเนาะ ร่องมันตื้นแล้วค่ะเนี่ยเห็นบ่ ร่องมันตื้นแล้วพอเก็บแล้วค่ะนี่ นี่ก็พอเก็บก็เป็นเบอร์ดีค่ะเนี่ยได้คือกลัวๆเนาะ เบิ้ง กระดกดีอยู่ นี่ นี่ก็พอเก็บ แต่ มากนี่บ่พอเก็บเนาะบึงเปียงบ่พอเก็บคือร่องเนี่ย ร่องน้ำมันยังลึกอยู่ เราก็ยังบ่เก็บ ปุ๋ยยายแมวก็ใส่ ชุดสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด สิบสามสามยี่สิบเอ็ดอัน แล้วก็ผสมกับอินทรีย์เนาะเบิ่ง นี่ได้ซอกหนึ่งค่ะเนี่ย ฮอร์โมนก็ แมวก็ บอกไปแล้วเนาะฮอร์โมนนะ มากกับผิวผิวก็เป็นมันเนาะยายแมวก็ใช้ยาจับ ยาคุมไข้ค่ะ นี่ระบบน้ำ ยายแมวก็ที่หดประมาณสิบห้านาที ถึงยี่สิบนาทีค่ะต่อ ต่อหน้าหนึ่งเนาะหน้าหนึ่งยายแมวเปิดประมาณหกหกเส้นค่ะ เบิ่งมากมัน ผิวมันเป็นมัน งามแบบนี้ค่ะงาม หามาเบิ่งเนาะ หลักยายแมวก็เฮ็ดหลัก มักลิ้นไม้ค่ะเฮ็ดปลูกมาสามสี่ปีกับนี่แล้วค่ะ ตอน ปีที่ ปีเข้าปีที่สองยายแมวก็ปลูกถั่วเนาะครั้งแรกที่ยายแมวลงคลิปไปนะ ปลูกถั่วแล้วก็มาปลูก บวบงูค่ะ มะละนี่ยายแมว ทดลองปลูกไปครั้งเดียวเนาะนี่ครั้งเป็นครั้งที่สองครั้งแรกก็เอาแค่กระป๋องเดียวเนาะบ่เคยปลูก วันนี้มาเดี๋ยวนี้ยายแมวปลูกสองไร่ค่ะสามกระป๋องเนาะพันวสัน เพิ่ง งามดีอยู่เนาะ โอ้มากนี่ใหญ่แล้วโอ้ ค่ะเบิ้ง เบิ้งห้องนี้ดีกว่า โอ้ โอ้ อันนี้มากไงจัง เบิ้ง นี่ได้ซอก ซอก ซอก ซอกที่เมลพอดี ได้แบบนี้นะราคาดีค่ะน้ำหนักดีเนาะประมาณ บ่ครึ่งสิบลูกค่ะห้าโลได้ถุงหนึ่งเนาะ เบิ่งอันนี้ก็ เป็นเบอร์ดีเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นเบอร์ข้อนี่เบอร์ข้อนี่ยายแมวก็ได้ขายอยู่กิโลละสิบบาทเนาะ ถุงละห้าโลก็ห้าสิบค่ะเบอร์นี่เบอร์เบอร์รอง มันสั้นแดได้คือกลัวนี่ประมาณสามแถวเนาะ ยายแมวก็ขายอยู่ที่ร้อยร้อยสิบค่ะส่วนเบอร์งามก็ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนาะอันนี้เป็นเบอร์รองค่ะเนี่ย มันมากมันสั้นเนาะ ใส่บ่ได้หลายอันถุงนึงก็ใส่สามแถวค่ะมันคือ มันมากมันสั้นเนาะมันก็งามอยู่แต่หักสั้น ก็เป็นเบอร์รองไปค่ะ เบอร์งามเขาก็ ประมาณบ่เกินสิบสิบหน่วยเนาะสิบมาก นี่เป็นเบอร์ดีค่ะ ค่ะ หลักกับหลักอันลิ้นไม้เนาะ บ่มีล้มค่ะลมมา แต่ดินมันแน่นเราต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตลอดค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะค่ะเนาะถ้าอยากรู้ว่าไหลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด กดติดตามยายเมย์ไว้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ